ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอคณิตศาสตร์นะคะในสัปดาห์ที่สิบหกนะคะสำหรับคณิตศาสตร์ในสัปดาห์ที่สิบหกนะคะก็จะเป็นการทบทวนก่อนนะคะในเรื่องของเวลานะคะซึ่งในหน่วยของเวลาเนี่ยตามจริงแล้วนักเรียนในระดับชั้นป สี่นะคะก็จะต้องเรียนนะคะในเรื่องของการเปลี่ยนนะคะจาก นาทีเป็นวินาทีนะคะเปลี่ยนจากวินาทีเป็นชั่วโมงบอกระยะเวลาแบบนี้นะคะแล้วก็ในเรียนในเรื่องของวันเดือนปีนะคะทีนี้นะคะเราก่อนที่เราจะไปขึ้นเรื่องใหม่เนี่ยเราจะมาทบทวนกันก่อนนะคะเรื่องของเวลานะคะการดูนาฬิกาอ่ะการบอกเวลาเป็นนาฬิกาหรือนาทีนะคะเขาบอกว่านาฬิกานะคะจะมีส่วนประกอบทั้งหมดสามเข็มด้วยกันนะคะสามเข็มเข็มแรกคือเข็มสั้นอ่ะ เข็มแรกคือเข็มสั้นอันนี้คือเข็มแรกนะคะเข็มที่หนึ่ง เข็มที่หนึ่งคือเข็มสั้นเข็มสั้นแสดงเวลาเป็นชั่วโมงนะคะชั่วโมง ส่วนเข็มที่สองคือเข็มนี้ค่ะเข็มที่สองคือเข็มยาวเข็มยาวแสดงเวลาเป็น นาทีนะคะส่วนเข็มที่สามค่ะคือเข็มตัวนี้เข็มที่สามจะเป็นเข็มบางๆอ่อนๆเลยเรียกว่าเป็นเข็มวินาทีแสดงเวลาเป็นวินาทีนะคะอันนี้ก็คือเข็มที่สาม อ่ะทีนี้การบอกเวลาเป็นนาฬิกาเป็นนาทีหรือวินาทีอ่ะอันนี้ เขาบอกว่านาฬิกาเรือนนี้จะมีทั้งหมดสามเข็มถูกไหมคะก็คือเข็มยาวเข็มสั้นและเข็มวินาทีเข็มวินาทีเป็นเข็มที่เดินเร็วกว่าเข็มยาวและเข็มสั้นคำว่าเดินเร็วกว่าก็คือเดินตลอดเวลาเลยค่ะติ๊ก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 ที่เราได้ยินเสียงเข็มวินาทีเดินครบหนึ่งรอบเข็มยาวจะเดินไปได้หนึ่งช่องเล็กหมายความว่าถ้าเข็มเนี้ยนะคะตรงนี้นะมันหมุนครบเดินครบไปหนึ่งรอบปุ๊บเมื่อไหร่ เข็มยาวตัวนี้ก็เลอะจากเดิมนะคะที่อยู่เลขหนึ่งไอ้โทษจากเดิมที่อยู่ขีดสองเนี่ยนะคะมันก็จะมาชี้ตรงขีดนี้แทน อ่า เป็นหนึ่งช่องเล็กนะคะเท่ากับหนึ่งนาทีส่วนเขาบอกว่าเข็มวินาทีเดินครบหนึ่งรอบเนี่ยจะเป็นเวลาหกสิบวินาทีดังนั้นอันนี้ค่ะคือสิ่งที่เกิดขึ้นหกสิบวินาทีเท่ากับหนึ่งนาทีอันนี้คือสิ่งที่เราควรจะรู้ ทีนี้นะคะ จากภาพนี้นะคะจะเป็นการทบทวนนะให้เด็กๆลองทบทวนสิคะว่ามันอ่านว่าอะไร เขาเวลาอ่านนะคะเราก็จะมีเวลาทั้งเวลากลางวันแล้วก็เวลากลางคืนถูกไหมคะอย่างเช่นภาพนี้อ่ะเข็มที่หนูควรจะดูก็คือเขาบอกว่าการอ่านเนี่ยเริ่มต้นเราจะอ่านจากเข็มสั้นก่อนเป็นลำดับที่หนึ่งนะคะแล้วก็ตามด้วยเข็มยาวเข็มสั้นตอนนี้ชี้เลขเจ็ดนะคะเป็นเวลากลางวันก็คือเจ็ดโมงเช้าถูกไหมที่หนูพูดกันนี่แหละเจ็ดโมงเช้าแล้วค่ะครูเข็มสั้นชี้เลขเจ็ดก็เป็นเวลาเจ็ดนาฬิกาอ่าเจ็ดนาฬิกาทีนี้มาดูต่อนะคะว่าพออ่านเข็มสั้นเสร็จตามด้วยเข็มยาวเข็มยาวชี้เลขสองนะคะ เลขสองอ้าวครูคะทำไมไม่ใช่สองนาทีที่ชี้เลขสองนะคะเพราะว่า จากช่องตรงนี้นะลูก ขีดเล็กๆ หนูเห็นไหม ขีดเล็กๆๆๆตรงเนี้ย ขีดเนี้ยก็คือแทนหนึ่ง อ่า หนึ่งนาที สองนาที สามนาที สี่นาที เพราะฉะนั้นขีดใหญ่ตรงนี้ที่เลขหนึ่ง ถ้าพูดถึงเข็มยาวนะ มันคือห้านาที เพราะฉะนั้นไล่ต่อ หกนาที เจ็ดนาที แปดนาที เก้านาที เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ สิบนาที ถูกไหมคะ สิบเอ็ดนาที สิบสองนาที สิบสามนาที สิบสี่นาที แล้วก็ สิบห้านาที เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เข็มยาวชี้เลขหนึ่งคือห้านาที เลขสองคือสิบนาที เลขสามคือสิบห้านาที เลขสี่ก็ยี่สิบ เลขห้า ยี่สิบห้า เลขหก สามสิบ เลขเจ็ด สามสิบห้า เลขแปด อุ้ยโทษ เลขเจ็ด สามสิบห้า เลขแปด สี่สิบ เลขเก้า สี่สิบห้า เลขสิบคือห้าสิบ เลขสิบเอ็ดคือห้าสิบห้า นะคะ และก็เลขที่สิบสองก็คือหกสิบ ตามนี้เลย อ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้พูดถึงเข็มยาวนะ ดูที่เข็มยาวก่อนนะคะ อ่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงเข็มยาวไปแล้วใช่ไหม เข็มยาว ถ้าเข็มยาวชี้เลขหนึ่งคือห้านาที เข็มยาวชี้เลขสองคือสิบนาที ต่อไปเราจะมาพูดถึงเข็มสั้นกันบ้าง เข็มสั้น ถ้าเข็มสั้นชี้ตรงไหน เราก็อ่านตามเลขตรงนั้นได้เลย ไม่ต้องมาเปลี่ยนเป็นห้า เป็นสิบ เป็นสิบห้า เช่นจากภาพเข็มสั้นชี้เลขเจ็ด ถูกไหมคะ เข็มสั้นชี้เลขเจ็ดก็คือเจ็ดนาฬิกาในเวลากลางวัน เวลากลางวันนี่เราอ่านตามปกติเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ถูกไหมคะ ทีนี้แต่ถ้าเป็นเวลากลางคืนล่ะคะครู เวลากลางคืนเข็มสั้นชี้เลขเจ็ดจะไม่ใช่เวลาเจ็ดโมงเช้าแล้วนะ จะเป็นเวลาหนึ่งทุ่มที่เราพูดเป็นภาษาชาวบ้าน หรือเราเรียกว่า สิบเก้านาฬิกา ทีนี้ สิบเก้านาฬิกามาจากไหนคะครู คือในกรณีที่มันเป็นเวลากลางคืนใช่ไหมคะ พอเรานับจากเนี้ย อันเนี้ยคือเที่ยงวันถูกไหมลูก เที่ยงวันถูกไหมคะ สิบสองนาฬิกาคือเที่ยง เวลาเที่ยงที่เรากินข้าวเนี่ย สิบสองนาฬิกาคือเวลาเที่ยง แต่ถ้าเข็มสั้นมาชี้เลขหนึ่งมันคือ สิบสามนาฬิกาหรือบ่ายโมง ชี้เลขสองคือ สิบสี่ ชี้เลขสามคือ สิบห้า ไล่ไปเรื่อย สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาก็คือเวลาเที่ยงคืนนี่แหละค่ะ เวลาอันนี้ก็คือภาษาชาวบ้านเราเรียกว่าบ่ายโมงนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นจากนี้เข็ม เข็มสั้นชี้เลขเจ็ดในเวลากลางวันคือ เจ็ดนาฬิกาหรือ เจ็ดโมงเช้าใช่ไหมคะ ในขณะเดียวกันถ้าเป็นเวลากลางคืนก็คือ สิบเก้านาฬิกาหรือถ้าภาษาชาวบ้านเนี่ยเราจะเรียกมันว่า หนึ่งทุ่มอะค่ะ หนึ่งทุ่มกับอีกกี่นาทีถูกไหมคะ ถ้ากี่นาทีก็ต้องดูเข็มยาว เมื่อกี้เข็มยาวเราบอกว่าเราอ่านเป็น ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ถูกไหม อ่ะ เข็มยาวเราอ่านเป็นห้า เป็นสิบ สิบห้า ยี่สิบ ไม่เหมือนกันนะคะ ยี่สิบห้า สามสิบ เพราะฉะนั้นถ้าเข็มสั้นเนี่ยหนูจะต้องอ่านเป็นสีฟ้า ส่วนเข็มยาวจะต้องอ่านเป็นสีแดง อ่ะ เรามาดูข้ออื่นกันบ้าง ข้ออื่น อ่ะ ข้ออื่นเป็นรูปนี้ถูกไหมคะ ข้ออื่นเวลากลางวัน อ่ะ เวลากลางวัน เริ่มต้นอ่านที่เข็มสั้นก่อนถูกไหม เริ่มต้นอ่านเข็มสั้น อันไหนเข็มสั้นเอ่ย ก็คือตัวนี้ เข็มสั้นชี้อยู่ระหว่างเลขเก้ากับเลขสิบใช่ไหมคะ ก็คือยังไม่ถึงเลขสิบ เพราะฉะนั้นมันก็คือเวลากลางวันก็คือเก้าโมงเช้าถูกไหม ก็คือเก้านาฬิกา อ่ะ เก้านาฬิกา ทีนี้มาอ่านสเต็ปที่สองคืออ่านเข็ม อ่านเข็มยาว เข็มยาวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เลขสี่ อันนี้คือเข็มวินาทีนะ เข็มยาวอยู่ตรงเลขสี่ เพราะฉะนั้น เข็มยาวอยู่นี่ จำได้ไหม ถ้าเราอ่านเข็มยาว หนูจะต้องอ่านเป็นนาทีถูกไหมคะ เริ่มที่ห้า สิบ สิบห้า เพราะฉะนั้นชี้ที่เลขยี่ ชี้เลขสี่ก็คือยี่สิบนาที อ่ะ ตามนี้ได้เลย ส่วนเท่ากับกี่วิก็คือเข็มวินาทีชี้ที่เลขหนึ่งก็คือห้าวินาทีนะคะ ส่วนเวลากลางคืนนะคะ เวลากลางคืน เพราะฉะนั้นเวลากลางคืนเนี่ย เราจะต้องอ่านตามตรงนี้ถูกไหมคะ จากสิบสองก็เป็น สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเวลากลางคืนคือ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ซึ่งมันก็คือ สามทุ่มอะค่ะ ที่เราเรียกเป็นภาษาชาวบ้านนี่แหละ คือ สามทุ่มตรง สามทุ่ม ไหนข้อนี้ก็คือ สาม ยี่สิบเอ็ด นาฬิกากับ ยี่สิบ นาที อ่ะ ข้อต่อไป ข้อต่อไปเวลากลางวันเหมือนเดิม เวลากลางวันก็ดูเข็มสั้นก่อนใช่ไหมคะ เข็มสั้นชี้ที่เลขแปด เพราะฉะนั้นเวลากลางวันก็คือ แปดนาฬิกา ถูกไหมคะ แปดโมงเช้า ขณะเดียวกันเวลากลางคืนก็คือเวลา สองทุ่มหรือ ยี่สิบ นาฬิกา ถูกไหมคะ เพราะตรงนี้ สิบแปด เนอะ อันนี้ สิบเก้า อันนี้ก็ต้อง ยี่สิบ ต่อไปเข็มยาวถูกไหมคะ เข็มยาวชี้ที่เลขสาม เพราะฉะนั้นเข็มยาวเราต้องอ่านเป็น ห้าสิบ สิบห้า ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเข็มยาวตรงนี้ก็คือ สิบห้า นาที อ่ะ ส่วนอันนี้ทำไมถึงเป็น ยี่สิบเจ็ด วินาที ก็ตรงนี้ สิบห้า อันนี้ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ยี่สิบห้า เข็มสั้นตรงนี้ก็ต้อง ยี่สิบหก ส่วนอันนี้ก็ต้องเป็น ยี่สิบเจ็ด ก็จะชี้ตรงนี้พอดีพอเลย เพราะฉะนั้นเข็มวินาทีก็จะอ่านเป็น ยี่สิบเจ็ด วินาที อ่ะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดของเราดีกว่า อันนี้เป็นการทบทวนนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยจะต้องสามารถที่จะอ่านเวลาได้ตั้งแต่อยู่ในระดับชั้นป สาม แล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาทบทวนดีกว่า ในใบงานของเรานะคะ ก็เขาบอกว่าให้อ่านบอกเวลาเป็นนาฬิกากับนาทีนะคะ โดยที่เขามีสัญลักษณ์มาให้หนูอยู่แล้ว เดี๋ยวคุณครูจะทำตัวอย่างให้ดูอย่างละ หนึ่งข้อ หนึ่งข้อนะคะ โดยที่เขามี นาฬิกามาให้หนูแล้วก็มีรูปตรงนี้มาให้หนูเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะอ่ะข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งตรงนี้ถ้าเป็นรูปพระอาทิตย์ตรงนี้ก็แสดงว่าเป็นเวลาตอนเช้านะคะอุ้ยแต่ถ้ามันเป็นรูป ถ้าเป็นรูปพระจันทร์ก็แสดงว่ามันเป็นเวลาตอนกลางคืนนั่นเอง อ่ะ รอสักครู่ อ่ะจู่ๆก็หลุดไปสักครู่นะคะเด็กๆเข้าใหม่แป๊บหนึ่ง โอเคกลับมาแล้ว อ่าเพราะฉะนั้น เมื่อตะกี้เราดูข้อที่หนึ่งใช่ไหมคะเข็ม อ่ามีกลางวันอ่า น้องพระอาทิตย์นี่คือกลางวันนะคะส่วนน้องพระจันทร์นี่คือกลางคืน อ่า ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าเริ่มต้นต้องอ่านที่เข็มสั้นก่อนใช่ไหมคะจากภาพนี้เข็มสั้นชี้ระหว่างเลขห้ากับเลขหกถึงเลขหกยังยังไม่ถึงเพราะฉะนั้นเวลากลางวันคือกี่โมงคะเนี่ยกลางวัน กลางวันก็คือ ห้าโมงเย็นใช่ไหมคะห้าโมงก็คือกี่โมงคะเนี่ย ห้าโมงเป็นภาษาชาวบ้านก็คืออันนี้สิบสาม สองคือสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกาถูกไหมคะเข็มยาวชี้เลขแปดเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเข็มยาวต้องอ่านเลขหนึ่งเป็นห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า แล้วก็สี่สิบนาทีอันนี้คือกลางวันในขณะเดียวกันถ้าเป็นกลางคืนล่ะกลางคืนถ้าเข็มยาวชี้ตรงนี้ก็คือตีห้าใช่ไหมคะหรือห้านาฬิกากับอีกสี่สิบนาที ต่อไปข้อที่เหลือหนูลองทำเองนะคะต่อไปอันนี้เขาบอกให้บอกโดยใช้จุดจุดก็ไม่ได้ต่างอะไรจากตรงนี้นะคะอย่างเช่นข้อที่สิบเจ็ดไอ้โทษข้อแรกเนี่ยถ้าเราจะบอกโดยใช้จุดนะ ตรงนี้นะคะถ้าเราจะบอกโดยใช้จุดก็คือ สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ น.แค่นี้เองอันนี้ก็เหมือนกันถ้าจะบอกโดยใช้จุดก็คือ ศูนย์ห้าจุดสี่ศูนย์ น.เท่านั้นเอง นะคะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นข้อนี้อ่าเราก็มาดูก่อนเริ่มต้นต้องอ่านที่เข็มสั้นก่อนใช่ไหมคะเวลากลางวันก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกากับจุดตามด้วยนาทีนะคะนาทีเข็มยาวชี้เลขหกก็คือห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบนาที ในขณะเดียวกันตอนกลางคืนมันก็คือเวลาห้าทุ่มใช่ไหมคะหรือกี่โมงคะยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเอง อ่ะ ต่อไปอีกข้างล่าง ข้างล่างนะคะ เขาให้นักเรียนเขียนเข็มนาฬิกาแสดงเวลาที่กำหนด เพราะฉะนั้นตัวที่นักเรียนเจอตัวแรกมันจะต้องเป็นเข็มสั้น ส่วนตัวนี้ที่นักเรียนเจอตัวที่สองจะต้องเป็นเข็มยาว ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น สิบสาม นาฬิกาเข็มสั้นก็จะต้องชี้ที่เลขอะไรคะ จำได้ไหม สิบสาม ชี้ที่เลขหนึ่งใช่ไหมอ่า เข็มสั้นชี้ที่เลขหนึ่ง ส่วนเข็มยาว ห้าสิบ นาทีก็ต้องไปนับไป ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า แล้วก็ ห้าสิบ นาที อันนี้ก็คือเข็มยาวตรงนี้ เพราะฉะนั้นข้อที่เหลือเด็กๆลองไปทำเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทบทวน เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเรียนในระดับชั้น ป สี่ แล้วนะ เอ้ยโทษค่ะ เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามแล้วนะคะ ในเรื่องของเวลาคุณครูกุ๊กสอนแล้วแหละนะคะ เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้นะคะก็เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ